ສະບາຍດີ ສະบายดีและสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้สาวด่อนกะได้มาหลิ้นอยู่นาหมู่เนาะ บ้านหมู่เนาะ หมู่ก็ได้พาสาวด่อนมา นี่ มากินปลาอยู่นาเนาะ เพิ่นก็ได้ลงไปเอาปลาแล้วเนาะ มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดอันปิ้งปลากินเนาะ บรรยากาศได้เลย ตอนนี้สาวด่อนก็อยู่แคมป์หนองเนาะ นี่ เดี๋ยวสาวด่อนสิให้เบิ่งบ่อนเพิ่นลงเอาปลาเนาะ เราสิเอาปลามาปิ้งกินมื้อนี้ <laughs> บรรยากาศมื้อนี้ก็มืดครึ้มเนาะ มื้อนี้เราก็ได้จับกล้องเองเลยเนาะ ก็แบบสั่นๆ <laughs> ไปสาวด่อนสิพาไปเบิ่งหนอง นี่หนองปลาเพิ่นเนาะ อ้อมๆหนองก็สิมีอันเพิ่นปลูกหัวสิงไคอ้อมเลยเนาะ คักขนาดพี่น้อง นาสาวด่อนก็อยากปลูกอ้อมแบบนี้ พ่อเพิ่นก็เอาไปปลูกอยู่เนาะหัวสิงไค แต่มันก็ยังบ่หลายส่ำนี้เนาะ บรรยากาศก็ได้เนาะ แบบนาเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์แรงอีหลี สาวด่อนก็หากะโดนๆเนาะ โดนๆเทื่อได้มาหลิ้นนำหมู่ หมู่ก็หมู่เฮ็ดเวียกนำกันเนาะพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้สาวด่อนบ่ได้เฮ็ดเวียกแล้ว แล้วก็เราก็ยังติดต่อกันอยู่เนาะ อืม ประมาณนี้เลยบรรยากาศก็ มื้อนี้เราก็สิมาอั่นปิ้งปีกเป็ดแหน่เนาะ <laughs> ปีกเป็ดแล้วก็ฮอตดอก ลูกชิ้นกินเนาะ
ปิ้งปลาพร้อม
ก็สิมีปิ้งปลานำ เมนูมื้อนี้ <laughs> นี่ปลาก็เอาขึ้นมาแต่หนองใหม่ๆเลย <laughs> ตัวนี้เอือบแล้ว เราก็สิเอาไปปิ้ง อืม
สมีระบอกเลย
นี่เอาปลามาปิ้งแล้วเนาะ ปลาก็ไหม้เลย ไฟแรง
มันสวย
นี่ บรรยากาศได้เนาะ ลม ลม ลมแฮงเลยมื้อนี้ นี่เฮาก็ปิ้งเป็ดแล้วเนาะ ปิ้งปีกเป็ด <laughs> สาวใหม่เพิ่นพลิกเนาะ <laughs>
ฮ้อน
สาวงาม อืม สาวดอนก็สิพามาเบิ่งเนาะ อันนาหมู่เพิ่น เพิ่นก็ได้ปลูกหญ้าหวานเนาะ หญ้าคืออยู่ในนาสาวดอนเลยเนาะ แต่ว่ามันขึ้นแล้ว ถ้าว่ามันขึ้นมามันก็สิหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะ ตัวที่สาวดอนไปปลูกอยู่นาหั้นเนาะ อืม เพิ่นก็ปลูกหลายเลยเนาะ หลายเลย เดี๋ยวสิเบิ่งอันกกมันใกล้ๆเนาะว่ามันเป็นจั่งใด มันก็สิเป็นใบประมาณนี้เลยเนาะ นี่เพิ่นก็ปลูกหลายเลย ตาสะออนเนาะ คะแนนว่าอยู่นาสะดอนนี่มันใหญ่มันอาจสิขึ้นมาแบบนี้เลยเนาะ อันนี้เพิ่นก็มันก็อยากเหี่ยนๆแล้ว เพราะว่าเพิ่นก็ตัดไปให้แบะให้งัวกินแล้วเนาะ อืม ขึ้นเป็นผุ่มเลย ขัง เพิ่นปลูกเบิดสองภาคเลยเนาะ ทางเข้านาเพิ่น ตาสะออนเนาะ <laughs> คันนาสะดอนขึ้นแบบนี้ก็คือสิดีเนาะ อยู่ในนาเราเอง อันนี้แม่นนาหมู่เนาะ เฮ็ดหลายขนาด
โอเค
ตาแม่แห้งก็แบบพุ่งใส่ตาเลย <laughs>
มันคล้ายๆเนาะใหม่เนาะ นี่วะ นี่
นั่ง
มันบอกว่าเมาแล้วมันมา
มาบัดนี้สะดอนกะสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งแคมป์หนองเนาะว่าเพิ่นปลูกหยังแหน่เนาะปะ <laughs> เฮาก็ได้อันสาวใหม่เป็นตากล้องให้เนาะมื้อนี้ <laughs> นี่โอ้ต้นบักกล้วย นี่ มันก็เป็นหมากเลยเนาะ <laughs> มีแต่หัวเด้อคลิปนี้ อันเพิ่นก็ปลูกอันหัวสิงไคอ้อมหนองเลยเนาะ
ถ้าไผสนใจ
อันฝั่งไทยก็สิฮ้องตะไคร้บ่แม่นบ่ไหม
แม่นแม่นแม่น
<laughs> ตะไคร้
ถ้าไผสนใจก็ inbox หาสาวด่อนก็ได้
<laughs> อันเลาะมาเลาะมากะคืออยากครึ้มฝนเนาะพายุเข้าเนาะมื้อนี้นะอืม
ครึ้มฝนบรรยากาศ
แบบครึ้มฝน อากาศอืมลมมาแล้วตอนนี้ก็เย็นเลย <laughs> เออแบบอุดมสมบูรณ์แรงเนาะนาเพิ่น <laughs> นาเฮาหาอันบ่บ่มีหลายปานนี้เนาะหัวสิงไคก็แบบพ่อเพิ่นยังปลูกบ่ได้หลาย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะแบบพามาเลาะเบิ่งธรรมชาติ <laughs> เลาะเบิ่งธรรมชาติ
บรรยากาศได้
บรรยากาศดีเนาะเหมาะเหมาะแก่การอันมานั่งกินปลาแคมป์หนองเนาะ <laughs> แบบเลาะจนสุดกาแบบเพิ่นปลูกอันอ้อมเลยเนาะจนสุดหนองเลยอ้อ <laughs>
สาวด่อน
อันแบบอันเราเอามาตัดเอาไม้นี่เนาะแบบว่าไปอันนั้น
ไปปิ้งลูกชิ้น
เฮ็ด แม่นไปปิ้งลูกชิ้น
ไปเฮ็ดอาหารมื้อนี้
แล้วก็บ่ได้เมี้ยนอีกเดะ <laughs> สิให้เจ้าของมาเมี้ยนเอง <laughs> อ้อเพิ่นก็ปลูกกอหน่อไม้เนาะกอหน่อไม้หยังบ่ไหม
หน่อไม้เลี้ยงน้อง
หน่อไม้เลี้ยงน้องบ่
แม่นบ่หรือหน่อไม้สังไพร เอ้ยบ่แม่น
ข้อยว่าหน่อไม้ไผ่
หน่อไม้ไผ่
เนาะอือคือหน่อไม้ไผ่
สาวด่อนก็บ่ฮู้ฮอดก่อนหน่อไม้
เออบ่ <laughs> หาก็สิได้มาเลาะเนาะอืม
ปลาคือสิหลายเนาะอยู่หนองเนาะ
เขาก็ว่าปลาคือสิหลาย
ลงแม่ดอน
<laughs> ลงเจ้าได้ลงไปเอามาปิ้งเลย
ข้อยย้านน้องมันนั่นน่ะ
อืมย่างมากะนี่เพิ่นก็ปลูกต้นกล้วยอีกแล้วเนาะต้นกล้วยนี่มันเตี้ยเนาะ
ต้น กล้วยบ่ทันใหญ่
อืมสิเลาะจนสุดหนองเลยเดะนี่
พอแล้ว
อืม
บรรยากาศรอบรอบ
อืม เราก็สิให้เบิ่ง เราก็สิให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ ตอนที่เรากินข้าวเราก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ
สโลนกัน
<laughs> สละวน แบบเขาพาเฮ็ดกินเด้ หิวข้าวมันอันนั้นสวยเลย อ้าว อันน่ะกกอันมะขามบ่
อืม
ฝั่งไทยเขาฮ้องกกหยังสมัย
อิน อินทรีบ่
กกอินทรี หมากอินทรี
หรือว่าแนวใดข้อยก็บ่จัก
เราก็ฮ้อง มันก็เป็นหมากแหล้วเนาะ
เออ
นั่น เป็นหมาก
เอาบ่
เอาบ่ เอาไว้สิขึ้น
<laughs> เจ้าหั้นแหละ
เออ มันก็กกมันก็บ่ได้สูงเนาะ
เออ
กกบ่สูง
บรรยากาศครึ้มฝน
ครึ้มฝนมื้อนี้
อยู่ฝั่งลาวฝนตกพายุเข้า
แม่น ฝนพายุเข้ามื้อนี้นะฝั่งลาว อ้อ
ข้อยก็
นี่น้องก็มีอันนั้นนำได ปลูกอันนั้นหั้นเดะ แม่นบ่ กกแหน่บ่
อืม
เพิ่นปลูก อืม แบบทางนาเพิ่นก็แบบว่ามีคนมาอยู่หลายเนาะ มันอาจสิเป็นแบบหมู่บ้านเลยแม่นบ่
เขากำลังสิทยอยมา
แบบ อืม แต่บ่มีป่าปานใด ฮะ
หมู่ก็อยู่พู้น
อืม หมู่เราก็อยู่พู้นเนาะ
อยู่พู้นเขาเจ้านั่งแข่งกัน
พู้น <laughs> เขานั่งกินเราก็มาถ่ายก่อนเนาะ อ๋อ
บรรยากาศ
ที่แท้กอหน่อไม้หั้นบักหลายหลายกอหนึ่งใหม่
อืม
เนี่ย
เออ หลายเนาะ
เราคิดว่ามีแต่กอเดียว
โอ๊ย เขา เพราะว่ามันอันนั้นกว้างดินเขากว้าง
ที่แท้เพิ่นปลูกอ้อมเลยเนาะ แบบนาเพิ่นนี่เนาะ อุดมสมบูรณ์แรงอีหลี มีแต่แนวกินเนาะ
<laughs> ถูกใจสาวดอน <chuckles>
มีแต่แนวกิน
นั่น
แล้วก็กว้าง บ่รู้ว่าสิได้ยินเสียงหรือบ่เนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ใช้ไมค์ เพราะว่าไมค์เราหั้นเวลาใช้แล้วเสียงมันสิแบบบ่ชัดเนาะ เวลาเราย่าง สาวดอนก็เลยบ่ได้ใช้ไมค์ ก็เลยพยายามสิเว้าแบบเสียงดังเนาะ <laughs> ปกติก็เป็นคนบ่ค่อยเว้าเสียงดังอยู่แล้ว อืม อืม ยามนี้ก็เป็นยามเก็บเกี่ยวข้าวเนาะ เพิ่นก็ได้แบบว่าปั้นข้าวแล้วก็เอาเฟืองไว้ให้งัวให้ควายเนาะ พู้นเฟืองก็หลายเลยเนาะ เพิ่นเก็บไว้ แบบว่า
นาข้างข้าง
อืม
นาเราก็มี พู้
<laughs>
น
นาสมัยก็มี <laughs>
<chuckles>
ม ป๊า ขี้เมฆหั้นนะ
คือฝน ฝนคือสิตกแรงเนาะ
คือสิตกแรงขนาดแบบเราเมือนี่บ่รู้ว่าสิได้แข่งฝนเมือหรือบ่เนาะ <laughs> แบบเสื้อกันฝนก็บ่ได้เอามา ตอนนี้ก็เริ่มหยิบแล้วเนาะ
ตกแล้ว
ฝนหยิบแล้ว นี่กกกล้วยเราบ่แม่นของเราเนาะ <laughs> ของเขา
ของเขา ของเขา กล้วยตานีติหนิ
ไปรษณีย์บ่
เออ
อืม แบบตาสะออนเนาะ ตาอยากได้ไปปลูกอยู่ในนาเรา
นาเขา
อืม นาเขา
กอหัวสิงไคมีแต่กอใหญ่ใหญ่
<laughs> มีแต่
บ่มีไผสนใจซื้อบ่ <laughs>
สนใจหัวสิงไค
ทักหาสาวดอนได้เด้อ
อืม นั่นหญ้า หญ้าหวาน
หญ้าหวานให้งัวให้ควาย
ให้แบ้เนาะ ผัดนาเราผัดปลูกยังบ่ขึ้นเนาะ หาแต่ปลูกยังบ่ขึ้นเลย <laughs> อืม นะ
<laughs>
บัดนี้สาวดอนก็สิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งเพิ่น อั่น เพิ่นก็เลี้ยงงัวเนาะ แบบว่ามีเฟืองแล้วก็ต้องมี
คุคุ <laughs> เกือบเหยียบคุ
<laughs> แบบว่าเราถามมาแบบบ่ได้เบิ่งเลยเนาะ แจ้งอยู่บ่
แจ้งแจ้ง
อืม
ลมก็แรงขนาด
ลมแรง สาวดอนสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเบิ่งเพิ่นเลี้ยงงัวเนาะ แบบ ตอนนี้เราก็ได้ย่างมาฮอดคอกงัวเพิ่นแล้วเนาะ เราสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเลี้ยงงัวจักโตเนาะ
ไกลเด้อ
<laughs> อย่าไปไกลอย่ามันชนบ่
อุ๊ย มันแนมเบิ่งผู้สาว มันแนมเบิ่งสาวดอน อุ๊ย
โอ้ เพิ่นก็เลี้ยงงัวหลายโตเลยเนาะ
เพื่อนมันก็ไว้สำหรับงัว
เพิ่นแบบว่าหมู่เพิ่นก็ได้ไปแก่เฟืองมาไว้ให้งัวกินเนาะ
งัวจักโตก็นับเบิ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดโตอะ
มันกำลังกินอาหาร
อืม มันกินรำ เห็นบ่ แบบเพิ่นเกลือรำมัน
อืม
แล้วก็เฟือง เรือนสะดอนหั้นบ่มีงัวเนาะ <laughs> มีแต่แบ้ แบ้อ้าย ก็ได้มาเบิ่ง มาเบิ่งไว้เนาะ เผื่ออนา เผื่ออนาคตเราสิได้มีงัวเนาะ <laughs> อืม แม่รถไถเพิ่นแก่ อั่น เฟืองเนาะ
แกะเฟืองมาไว้
แม่น แก่เฟืองมาไว้
ฝนนี่กำลังสิตก
<laughs> ฝนก็กำลังสิตกเนาะ แบบพายุมาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ สาวดอนก็ได้พามาชมบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเนาะ <laughs> อยู่นาหมู่ แต่สาวดอนก็สิได้ขอจบคลิป สาวดอนก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวดอนสาวลาวเด้อพี่น้อง สบายดีบ๊ายบาย
ลมกำลังแรง
พายุมา พายุมาแล้ว ป้อตอนนี้ก็มืดครึ้มเลยเนาะพี่น้อง สิได้เมื่ออยู่บ่ ฝนสิตกห่ำเฮาแล้ว ตอนนี้มันก็ตกแล้วเนาะ ลมแรงเลย อืม